Monster Channel.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Monster Channel ผมยุทธครับ
ผมนาซีครับผม
อ่า
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณยศ
วันนี้จ้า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 
เอ้ยไม่ค่อยได้พูดเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยได้คุยกับใคร
เพราะ อยู่บ้านนอนดูซีรีส์อย่างเดียว
<laughs> นอน ไม่ค่อยได้คุยกับคนครับช่วงนี้
อะไรนะเมื่อกี้พี่ซีถามว่าอะไรนะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมีเกม มาเล่นเล่นกันเองด้วยแหละแต่ว่า
อืม
อยากให้คนดูทางบ้านได้ช่วยกัน
ใช่
ทายเดาๆดูไปแล้วก็เดา
อ่าเดาไป
ด้วยก็ได้ ว่าตอนนี้เราจะมีเต่า3 ตัว
ใช่
เต่าซูคาต้านะครับแล้วเราก็จะมี
อ่า
อาหารของเต่ามีอะไรบ้างพี่ซี
ใช่ มีใบหม่อน
มีใบหม่อน
มีมาซูริ
มาซูริ
มีแอปเปิล
มีแอปเปิลแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาอาหารเนี่ยใส่เข้าไป
อ่า ใช่
แล้วเราจะเอาเต่ามาทีละตัวแล้วก็ทายกัน
ว่ามันจะกินอะไร
ว่ามันจะกินอะไร
อ่า
โอเคมี
อ่าครับใบหม่อนครับผม
ใบหม่อนตึง
อันนี้มาซูริ
มาซูริ
อันนี้แอปเปิลอืม
ก็แอปเปิล ใบหม่อนมาซูริแอปเปิล
อืม
มา ตัวแรกพี่ซีว่ากินอะไรมาทายกัน
ผมเอาเป็นเอาพื้นๆเลยแล้วกันใบหม่อน
ใบหม่อน
อ่า
อันนี้ผมว่ามาซูริ
อืมไฮโซ
ไม่ผมว่าเต่าไฮโซ
ครับตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่ง
ให้คุณยุทธปล่อยครับ
ตื่นตื่นตื่นมาดูกันว่าตัวหนึ่งจะกินอะไรอุ้ยล้อฟรีเลยล้อฟรี
ดูซิ โอ้โห นี่มันวางเครื่องมานี่หว่าเนี่ย
ล้อฟรีเลยครับปึ๊บ
อ้าวอ้าวอ้าวโห
แล้ว อ้าวหนีหนีหนี
เฮ้ย อ้าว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 
ฉีกฉีกฉีก ฉีกฉีกฉีก ยังแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เอาอะไรไงโอ้โหเป็นไงเกยเป็นไงครับ
แม่
มาซูริแน่นอน
เรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อนครับ
เฮ้ยอาจจะยังไม่กิน
อาจจะเดินหนีก็ได้ใครจะรู้ โอ้โหคงไม่หนีแล้วล่ะหัวทิ่มลงไปขนาดนี้แล้ว โอ้โหเรียบร้อย
ดู เรียบร้อย มาตัวที่สอง
สับก่อน
เราจะสับ ดูที่ว่า
เอาแอปเปิลไว้อย่างงี้
นี่ไว้อย่างงี้ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยที่เดิมเลย ตัวที่สอง
ตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองพี่ตีว่ากินอะไร
แม่งเอาตรงหน้าเลยก็แอปเปิลนะ
ผมยังไงผมยังเชียร์มาซูริอยู่นี่เดี๋ยวตัวที่สอง มาครับ ดูซิว่าจะไปกินอะไร
วิ ไม่เดิน ใจเย็นนะน้องยังกลัวอยู่
มัน ย้ายมาจากที่เลี้ยงอาจจะ เฮ้ยเอาแล้วขยับแล้ว
เอาละอุ้ยโห
นี่
ตายแล้ว
แสดงว่า เฮ้ยไม่แน่
ไม่
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยู่ตรงหน้าแสดงว่าเขาอยากกินอะไรเขาไปอันนั้นแน่ๆ
ใช่ ใช่
อันนี้น่าจะสนใจ
โหใบหม่อนแล้ว
ใบเขียว
นั่นไง
ๆนั่นไง อ๋อกินมอน
อุ้ยกินหม่อนด้วย
มาตัวต่อไปพี่ซีว่ากินอะไร สลับที่
ใบหม่อนนะ
นี่ ผมจะ FC มาสุริ
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวแอบขายของมาด้วย
เออไอ
เดี๋ยวก็
อันนี้ผมปล่อยเอง
ได้คุณต้องปล่อยที่เดิมนะ
ครับนี่ครับนี่
ขยับหนีกัน
นี่ครับนี่
ปึ๊บ
อ่า
นี่เทอร์โบด้วยตัวนี้น่าจะแป๊บเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห speed
อุ้ยโอ้โห
รู้สึกตัวได้ปึ๊บมาสุริแน่นอนพี่จีนี่ดูจากการ
เฮ้ยใบหม่อนสิ
เลี้ยว
อุ้ยชะโงกมองแล้ว
ดูจากการเลี้ยวแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
บอกแล้วเฮ้ยยังงงอยู่
เรียบร้อย อืม อ้าว ไม่กินครับ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นสำรวจพื้นที่ก่อนตีโค้งไปหามาสุริ
โอ้โหเรียบร้อย
ตีโค้งไปหามาสุริ นี่แน่นอนครับ แน่นอนครับ
อื
มาสุริ
ม
มาสุริแน่นอนตัวที่ 3โอ้มีตกใจกลัว
มาสุริ
เป็นไงมาสุริไป2ครับกินมาสุริ2
ใช่
แล้วก็กินใบหม่อน1ตัว
อ่า
ซึ่งก็อย่างที่บอกอันเนี้ยผมเลี้ยงได้มาสุริเขาก็เลยน่าจะคุ้นเคยกับมาสุริมากกว่า
ใช่ ได้กินได้อะไร
ไอ้กลิ่นอะไรเงี้ยแต่จริงมาสุริมันหอมจริง มันหอมมันจะมีกลิ่นหอมๆอยู่แล้วเต่าชอบก็ช่วยเรื่องยูริกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดกินพวกผักอะไรมากมันจะเป็นพวกยูริกอะไรต้องแช่น้ำบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นมาซูริมันทำจากหญ้ามันก็
ใช่ ใช่
โอเคหน่อยเหมือนกับมันเป็นสูตรเฉพาะของเต่าบกอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเลี้ยงเต่าแค่ไม่กี่ตัวนะ
ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าเยอะ
ประหยัดกว่าซื้อผัก
แล้วมื้อหนึ่งถ้าสมมุติว่าเลี้ยงตัวหนึ่ง2ตัวนะใช้ไม่กี่เม็ดเองนะน้อยมากนะแต่ถ้าใครสะดวกใช้พวก
สะดวก ใช่
ผักที่มีไฟเบอร์สูงๆใบไม้ใบหม่อนที่มีไฟเบอร์สูงก็โอเค
ใช่ ถ้าใครอยู่ใกล้ตลาดหรือมีสวนเองก็
ใช่งั้นก็โอเค
ตามใจเลยครับ
ตามสะดวก
อืม
ถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะครับในช่องทางอื่นน่ะเดี๋ยวผมจะลง
จูนกัน
ลิงก์นะครับช่องทางติดต่อช่องทางอื่นแอปอื่นอะไรเงี้ยไว้ตรง description
ใช่
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกมากเลยนะครับถึงแม้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่2ก็คืออยากจะรบกวนนะครับทุกคนที่ดูสนับสนุนพวกเรา
อืม ใช่
ด้วย QR code นี้นะครับเราจะได้มีกำลังใจ
อืม ในการทำต่อไป
ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดหายไป3ปีแล้วก็โผล่มา
ใช่ <laughs>
นะครับฝากด้วยนะครับรบกวนสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับจะ
ฝากครับผม อุ้ย
ตื้อตื้อ
เออ
ตื้อตื้อตื้อ
ตื้อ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 
เดี๋ยวคุณไม่ตัดออก
ไม่ได้ชอบ
ชอบโอเค
<laughs> เกมออฟโทน
งั้นคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่ครับผม สวัสดีครับ
Monster Channel.